โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมพัฒนาและยกระดับเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการประมง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานประมงจังหวัดสกลนคร นายประหยัด ก่ำสีเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการประมง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สวัสดีครับ ผมนายประหยัด คำศรี เกษตรกรเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านประมงประจำอำเภอวานรนิวาสครับ
สภาพข้อมูลพื้นที่แหล่งน้ำ เป็นที่ตั้งแปลงอยู่พื้นที่ราบสูง สภาพดินเหนียวปนทราย ใช้ระบบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ประกอบอาชีพเกษตร ปศุสัตว์ กิจกรรมทำนา สิบสอง ไร่ กิจกรรมเกษตรผสมผสาน ไม้ผล พืชผัก สิบห้า ไร่ กิจกรรมด้านประมง ห้า ไร่ และกิจกรรมปศุสัตว์ เช่น เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงวัว กิจกรรมด้านประมงและผลผลิตสัตว์น้ำประกอบด้วย การเพาะเลี้ยงปลาช่อน ผลผลิต สองพัน กิโลต่อปี สร้างรายได้ สองแสนสี่หมื่น บาท กิจกรรมการเพาะพันธุ์ปลานิล ผลผลิต หนึ่งแสน ตัวต่อปี สร้างรายได้ หนึ่งแสน บาท กิจกรรมการเพาะเลี้ยงกุ้งฝอย ผลผลิต สามร้อย กิโลกรัมต่อปี สร้างรายได้ สี่หมื่นห้าพัน บาท กิจกรรมการเพาะเลี้ยงกบ ผลผลิต สองพัน กิโลกรัมต่อปี สร้างรายได้ สองแสน บาท กรรมการเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน ในบ่อดินผลผลิต ห้าร้อย กิโลกรัมต่อปี สร้างรายได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท การลดต้นทุนโดยการเพาะเลี้ยงแหนแดงในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การถ่ายทอดองค์ความรู้หรือทักษะที่เชี่ยวชาญ เป็นวิทยากรและเกษตรกรต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรและประชาชนผู้ที่สนใจด้านการประมงดังนี้ การเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อดิน การเพาะพันธุ์ปลานิลด้วยระบบเพาะฟัก และการเลี้ยงกบ
ขอบคุณขอขอบคุณ ท่านด้านประมงนะครับของจังหวัดสกลนครที่ จัดสรรงบอุดหนุน สองพันห้าร้อย ปีหกแปดครับ ก็ท่านใดเกษตรกรที่สนใจศึกษาดูงานหรืออะไรรับข้อมูลต่างๆผมพร้อมที่จะ เป็นตัวแทนด้านประมงให้ความรู้ท่าน เป็นอย่างสูงเลยครับ